คันนี้จะมาพร้อมเซ็นเซอร์เนี่ย29 ตัวนะครับลำโพงเนี่ยคันนี้เสียงโหดมากนะครับเป็นลำโพงของ XPENG เองเลย แล้วก็ในตัวของ glass roof ตัวนี้นะฮะเขาก็บอกว่าจะกัน UV ได้เนี่ย 99% เดี๋ยวผมเนี่ยจะสละชีพทำให้ทุกคนดูเลยนะ เรียกได้ว่า สอบใบขับขี่ก็ อาจจะไม่สำคัญนะฮะในอนาคตมีความคล้ายกับรถเครื่องยนต์ มากอยู่พอสมควรนะ สวัสดีครับรอน AUTOiRON นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวนะครับกับ XPENG G6 นะครับรถ SUV Coupe เนี่ยที่หลายคนเนี่ยน่าจะรอคันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูในเรื่องของไฮไลท์ต่างๆของรถคันนี้นะครับว่าจะมีจุดไหนเนี่ยที่น่าสนใจบ้าง รวมไปถึงการขับขี่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ในตัวของ XPENG G6 เนี่ยจะมีอยู่ 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับจะเป็นในตัว Standard Range นะครับแล้วก็ตัว Long Range นะครับซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี้ยจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังทั้งคู่นะซึ่งรถคันนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมรีวิวพร้อมกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าในตัวด้านหน้าเราที่เอามาในวันนี้จะเป็นในตัว Standard Range นะครับจะเป็นในตัวเริ่มต้น ซึ่งทั้ง 2 รุ่นเนี่ยทั้ง Standard Range และ Long Range เนี่ยถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ยคือทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับคือสเปคทุกอย่างของรถ 2 รุ่นนี้จะได้มาเหมือนกันหมดเลย ความแตกต่างอย่างเดียวที่มีเนี่ยคือในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่นะครับในตัว Standard Range ด้านหน้าเราเนี่ยจะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 66 กิโลวัตต์อาวมีกำลังสูงสุดเนี่ย 190 กิโลวัตต์ แรงบิดเนี่ย 440 นิวตันเมตรนะครับ สามารถทำ0ถึง100ได้ภายใน 6.6 วินาที ซึ่งการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ 505 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ และในรุ่นตัวที่เป็น Long Range เนี่ยขนาดแบตเตอรี่จะใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น 87.5 กิโลวัตต์อาวนะครับกำลังสูงสุดเนี่ย 210 กิโลวัตต์ แรงบิดเท่ากัน 440 นิวตันเมตร ทำ0ถึง100 ได้ภายใน 6.2 วินาทีนะครับ และสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นเนี่ยเป็น 625 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยก็จะเป็นจุดเดียวเลยที่มีความแตกต่างกันนะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งไฮไลท์ของรถคันนี้อย่างแรกเนี่ยคือในเรื่องของการดีไซน์นะ การดีไซน์ของเขาเนี่ยจะออกแนวเป็นแบบไซไฟนิดนึงนะ ถ้าลองสังเกตดูสวยงามนะคันนี้จริงๆอ่ะรู้สึกว่าการดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะถูกใจเหมือนกันสำหรับส่วนตัวผมนะเนี่ยการดีไซน์ไฟหน้าไฟท้ายเส้นสายต่างๆของรถเนี่ยดูมีความทันสมัยดี และคันนี้จะมาพร้อมเซ็นเซอร์เนี่ย29 ตัวนะครับ แบ่งเป็นเรดาร์2ตัว แล้วก็มีกล้องรอบคันทั้งหมดเนี่ย 12 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปให้ดูไปเรื่อยๆนะว่ามันอยู่จุดไหนบ้าง และรถคันนี้สามารถที่จะควบคุมตัวรถหรือว่าควบคุมการใช้งานเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ จะเป็นแอปชื่อว่า XPENG เนาะซึ่งแอปนี้พอเราโหลดมาแล้วเราลงทะเบียนเนี่ยเราก็จะสามารถใช้งานควบคุมต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดรถล็อกรถ หรือว่ารถคันนี้มันจะมีระบบหลายอย่างเหมือนกัน เช่นระบบแบบถอยจอดอัจฉริยะ มีการถอยจอดให้เรา คือถอยจอดอัจฉริยะเนี่ยคือเราอยู่บนรถเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวช่วยในการจอดได้นะครับ หรือว่าถ้าสั่งผ่านมือถือเราอยู่นอกรถเนี่ยก็สามารถสั่งการได้เหมือนกัน รถเนี่ยก็จะถอยจอดให้เองโดยที่ไม่มีคนขับนะครับ ซึ่งการทำงานของมันเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ คือแบบแรกเนี่ยคือการเชื่อมต่อแบบบลูทูธบลูทูธเนี่ยระยะการใช้งานจะใกล้ๆ คือเราต้องอยู่ใกล้ๆรถอย่างเงี้ย แล้วเรากดสั่งการผ่านแอปพลิเคชันก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยคือแบบใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ คือขออยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ครับที่มีเน็ตใช้เนี่ยเราสามารถสั่งการทุกอย่างเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันได้หมดเลย ซึ่งเซ็นเซอร์อะไรต่างๆที่มันมีมาเยอะขนาดนี้รวมถึงกล้องรอบคัน แน่นอนว่ามันก็จะมีระบบการตรวจจับตรวจสิ่งกีดขวางได้นะครับ สมมุติเราสั่งการผ่านมือถือเนี่ยรถขยับขึ้นมาข้างหน้า มีคนเดินตัดหน้ารถเนี่ยก็จะเบรกให้อัตโนมัติ ก็ถือว่าให้ระบบความปลอดภัยหรือว่าฟีเจอร์มาได้ค่อนข้างจะแน่นนะครับ แล้วก็ครบครันมาก แล้วมันจะมีระบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราเนี่ยสามารถตรวจเช็คตำแหน่งของรถได้นะครับ แต่ว่าระบบเนี้ยมันจะมีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือ Account แรกเนี่ยที่โหลดแอปลงไปเนี่ยแล้วก็ลงทะเบียนใช้งานไปเนี่ย Account นั้นนะครับจะเป็น Account ที่สามารถตรวจจับตำแหน่งของรถได้นะครับ ก็ใครเป็นสายพ่อบ้านอะไรยังไงก็ระวังตัวกันเอาไว้นิดนึงแล้วกันนะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันสักนิดนึงนะครับว่ามีการดีไซน์สเปคอะไรต่างๆเนี่ยได้มาเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ด้านหน้านะที่บอกการดีไซน์ไฟหน้าเป็น LED อยู่แล้วเซ็นเซอร์มาเต็มด้านหน้าจะมีกล้อง 1 ตัว การดีไซน์ด้านล่างก็ตกแต่งเป็นสีดำนะซึ่ง XPENG G6 นะครับจะมีให้เลือก 5 สีด้วยกันครับจะมีสีขาว สีดำสีเทา สีเงิน แล้วก็สีส้มนะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับในเรื่องของล้อนะคันนี้จะได้มาเป็นล้ออลลอยนะขนาด 20 นิ้วนะครับขนาดยางเนี่ย 255/45 R20 นะครับ ก็จะเป็นแบบก้านคู่นะ ล้อเนี่ยสวยเลยดูเต็ม แล้วก็ได้ยางดีนะครับ ยางที่ให้มากับรถเนี่ยจะเป็นตัว Pilot Sport EV ของ Michelin นะครับ ก็ให้มาเป็นในตัวยางที่เป็น High Performance เลย ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ถือว่าสมราคานะครับนี่ครับกล้องตรงนี้จะมี 2 ตัว อันนี้จะมี 1 ตัว ใต้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัว เท่ากับว่า 2 ฝั่งนี้ก็จะรวมเป็น 6 ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น 7 ตัวนะครับ ตัวนี้มีตัวของ glass roof มาให้ด้วยนะครับ ที่จับประตูมือก็จะเหมือนรถ EV ทั่วไปนะ ที่เราคุ้นเคยกันก็กดเข้าไปอย่างนี้ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเราปลดล็อกรถเนี่ยตัวก้านมันก็จะขยับออกมาให้เองนะฮะนี่ครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของที่ชาร์จแบตนิดนึงนะครับ ในตัว Standard Range ที่เราเอามาจะรองรับการชาร์จ AC เนี่ย 7.5 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็รองรับ Direct Charge สูงสุดเนี่ย 215 กิโลวัตต์ แต่ว่าในตัวที่เป็น Long Range เนี่ยตัวนั้นก็จะรองรับได้สูงขึ้นนะครับ Direct Charge เนี่ยรู้สึกว่าได้สูงสุดเนี่ยถึง 280 กิโลวัตต์เลยนะครับเวลาปิดก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะนี่นะครับแล้วก็การดีไซน์ด้านท้ายนะครับก็จะดูมีความแบบ slope ลงนะด้วยความที่เป็นแนวแบบ SUV Coupe ด้วยกล้องนะครับตัวที่ 8 ตรงนี้ด้านหลังและด้านล่างมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่9นะครับมีเซ็นเซอร์การดีไซน์ไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ยดูดีมากมีความโฉบเฉี่ยวความสปอร์ตแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้มาให้นะครับนี่เดี๋ยวดูพื้นที่เก็บของกันหน่อยนะฮะ ท้ายนี่ก็คือเปิดปิดไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 571 ลิตรนะครับและสามารถที่จะพับเบาะแถว 2 ลงไปได้ด้วยก็สามารถเพิ่มความจุได้นะแต่เวลาพับลงไปเนี่ยอาจจะดูเรียบไม่สุดนะแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะฮะแล้วก็ปิดท้ายไฟฟ้านะฮะ มาครับมาดูการออกแบบภายในกันต่อนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปด้านนอกนับกล้องไว้แล้วได้9ตัวนะครับก็อีก2ตัวมี2ตัวตรงนี้ด้วยจะเป็น11นะครับและตัวสุดท้ายเนี่ยตัวที่12อยู่ตรงนี้กล้องตัวนี้จะคอยตรวจจับคนขับขี่นะครับว่าง่วงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีระบบคอยช่วยเตือนเรานะครับก็ถือว่าล้ำอีกแล้วล้ำสุดๆคันนี้หน้าจอแสดงผลขับขี่นะครับขนาด 10.2 นิ้วนะครับพวงมาลัยก็จะเรียบง่ายมากแต่เดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะเรื่องเกียร์ก็จะเหมือนรถยุโรปเลยนะก็ก้านเกียร์อยู่นี่ตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฮไลท์ของมันจริงๆเนี่ยคือหน้าจอกลางครับที่มีขนาด 14.9 นิ้วนะครับการใช้งานค่อนข้างจะใช้ได้หลากหลายเลยอย่างตอนนี้หน้าจอเราเนี่ยจะเป็นแบบ2ฝั่งนะซึ่งเราเนี่ยสามารถ flip การใช้งานได้นะครับ ใช้3นิ้วอย่างเงี้ยสามารถขยับได้เลยไม่มีเส้นแบ่งตรงกลางนะครับเนี่ยถ้าเราจิ้มเข้าไปเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้งานคู่กับอะไรสมมุติฝั่งนี้เปิดแอปพลิเคชันที่เป็นเพลงฝั่งนี้อยากเปิด map ก็สามารถทำได้ในเรื่องแอร์เราสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอยากเพิ่มอุณหภูมิหรือว่าลดอุณหภูมิเนี่ยเราสามารถลากแบบเหมือน touch screen อย่างเงี้ยฮะลากยาวได้เลยหรือว่าถ้าอยากปรับโหมดแบบเต็มๆเลยเนี่ยก็จิ้มนะฮะแล้วก็จุด3จุดตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกลมได้ว่าอยากให้ลมเนี่ยให้มันปัดซ้ายปัดขวาขึ้นลงหรือว่าจะ sync แอร์หรือว่าไม่ sync ก็ได้สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนี่แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยเรื่องของเบาะจะเป็นเบาะเย็นเบาะร้อนเบาะอุ่นก็สามารถปรับใช้งานกันได้นะสมมติเราจิ้มไปนะฮะเนี่ย ขึ้นสีฟ้าก็เป็นเบาะเย็นจะเปิดกี่ตัวอะไรยังไงนะฮะพอไม่ใช้ก็นี่กดปิดมันก็จะปิดลงนะฮะทีละใบพัดแล้วก็มาที่ตรงนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นในเรื่องของตัวรถและในตัวนี้ให้เป็นรูปรถด้านล่างก็จะสามารถควบคุมได้คันนี้ก็จะรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะฮะโหมดการขับขี่สามารถปรับได้เลยจะมีโหมด Eco โหมด Normal โหมด Sport นะครับอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถกำหนดเองได้เหมือน Individual นะฮะในเรื่องการดีไซน์อย่างอื่นนะคอนโซลดีเลยความสูงเนี่ยไม่มากนะครับมันจะไม่ค่อยรบกวนสายตาเวลาเราขับขี่นะ feeling จะเป็นแบบ soft touch นะลำโพงเนี่ยคันนี้เสียงโหดมากนะครับเป็นลำโพงของ XPENG เองเลยโดยตรงแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวของ Wireless Charge นะครับมีมาให้2จุดเลยมีมาให้2จุดไม่พอ จะมีช่องลมออกมาให้ด้วยกันเครื่องเราร้อนเวลาเราชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเครื่องเราก็จะไม่ร้อนนะครับซึ่งวางปุ๊บก็ติดเลยดีมากเนี่ยวางปุ๊บติดเลยตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของนะฮะซึ่งเก็บของได้เยอะเลยมีความลึกอะไรอย่างเงี้ยพอสมควรตรงนี้ที่วางแก้วน้ำได้2ใบนะฮะบงเบาะเนี่ยนั่งสบายเลยผมเคยพาไปพรีวิวมาแล้วแล้วนั่นรู้สึกว่าเบาะมันนิ่มแต่พอวันนี้มาลองนั่งแล้วได้ขับไปด้วยเนี่ย สบายกลายว่าแบบความนิ่มของเบาะต่างๆดีเลยนะครับพอแบบลองขับจริงแล้วอะไรแล้วรู้สึกว่าทำให้การขับขี่ต่างๆเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกว่าไม่เมื่อยนะฮะแล้วก็ในตัวของ glass roof ตัวนี้นะฮะเขาก็บอกว่าจะกัน UV ได้เนี่ย 99% แต่ก็ต้องยอมรับว่าจากที่ลองขับมาเนี่ยถึงจะกัน UV ได้มันก็ยังมีความร้อนเนี่ยลงมาอยู่ดีเพราะบ้านเราเนี่ยก็เมืองร้อนนะครับมันก็ไม่ได้มีม่านอะไรที่ช่วยบังเราเพิ่มซึ่งต่อให้มันจะกัน UV ได้เนี่ยความร้อนเนี่ยก็ต้อง มีเข้ามามากกว่าปกติอยู่แล้วนิดนึงนะครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะแล้วก็มาต่อที่พวงมาลัยนะครับที่บอกไว้ตอนแรกมันจะมีฟังก์ชันอยู่อันนี้จะเป็นเหมือนคีย์ลัดนะฮะในรูปดอกจันตรงนี้เนี่ยคือในโหมดการขับขี่เนี่ยหน้าจอเดิมเลยนะฮะถ้าเราเลื่อนลงมามันจะมีปุ่มลัดบนพวงมาลัยอ่ะนี่นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเมื่อเรากดดอกจันเนี่ยเราอยากให้ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันคืออะไรเช่นเปิดกล้องปิดกล้องหรือว่าเปิดปิดฝาท้ายรถนะครับรวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะสมมุติว่าเราจิ้มเปิดกล้องปิดกล้องนะครับพอเราจิ้มที่ดอกจันอย่างเงี้ย เห็นไหมครับฟังก์ชันนี้ก็จะทำงานให้เลยเป็นเหมือนคีย์ลัดในรถคันนี้นะ มาดูพื้นที่นั่งแถว2กันต่อนะครับก็ในเรื่องของพื้นที่ถือว่าใหญ่โตกว้างขวางนั่งสบายเลยนะครับเบาะอะไรเงี้ยโอเคนั่งสบายนะอย่างที่ผมได้บอกไปนะเบาะข้างจะนิ่มพอใช้งานจริงเนี่ยรู้สึกว่าเบาะนั่งสบายในเรื่องของ headroom เหลือเยอะมากนะครับเบาะนี้ไม่ใช่ระยะขับนะครับเวลาเราลงจากรถเนี่ยเบาะมันจะมีการปรับ ลงมานะเดี๋ยวพอเราขึ้นรถกลับไปเนี่ยเบาะมันจะถูกดันขึ้นไปนะครับ legroom จะเหลือเยอะขึ้นอีกแอร์แถว2มีมาให้แล้วก็มี Type C มาให้2ช่องนะฮะซึ่งพอร์ตด้านหน้านะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปก็จะมี Type C 1 USB A 1นะครับในการดีไซน์จะเป็นแบบ soft touch มีหนังมีอะไรมาคันนี้ดูแบบดูหรูหราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบริเวณนี้ก็มีไฟมาให้นะฮะนี่นะครับที่พักแขนตรงกลางนะนี่แล้วมีที่วางแก้วน้ำมาให้2ใบด้านหน้าก็มี2ใบด้านหลังมี2ใบก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งานเนาะนะครับเราก็จะมาทำให้ดูอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันนี้เอาไว้สำหรับบางทีที่จอดมันแคบมากๆมันขึ้นลงลำบากเนี่ยเราจะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับมันจะอยู่ในแอปของ XPENG นะฮะก็คือ forward reverse นะครับก็คือให้รถเนี่ยขยับออกมานะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องอยู่บนรถก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลองทำกันให้ดูนะครับเรากดให้มันเดินหน้านะครับ รถก็จะเดินหน้า เห็นไหม เวลาเรากดปล่อยเนี่ยรถก็จะหยุดเราเนี่ยต้องกดแช่ไว้ตลอดนะครับแล้วสมมติว่ามีคนเดินตัดหน้ารถรถก็จะหยุดให้เรานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะสละชีพทำให้ทุกคนดูเลยนะอ่ะนี่ สมมติผมเดินตัดหน้ารถ เห็นไหมฮะ ระบบก็จะหยุดรถให้เลย กดถอยหลังก็กดแช่เหมือนกันฮะรถก็จะถอยหลังนะฮะ นี่ ปล่อยมือปุ๊บรถหยุด มาลองในเรื่องของการขับขี่กันต่อนะครับ หลังจากพาชมรายละเอียดต่างๆแบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รถคันนี้เนาะที่ได้บอกไปนะครับ ก็ทรวดทรง SUV Coupe นะครับ ในเรื่องของราคาอะไรเงี้ยที่เรายังไม่รู้กันเนี่ย แต่ว่าคาดการณ์มาว่าก็ไม่น่าจะเกิน 1.5 ล้านบาทนะครับ ก็คันนี้เนี่ยช่วงล่างอะไรต่างๆ ก็จะเป็น multi-link นะ แล้วก็ที่บอกไปนะเรื่องของกล้องรอบคันอะไรต่างๆเนี่ยพอมันมีเยอะมากเนี่ยทำให้มีกล้องช่วยส่องนะฮะเวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยกล้องก็จะขึ้นหมดนะฮะเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่กันในโหมด normal นะครับ อัตราเร่งอะไรต่างๆของคันนี้อัตราเร่งอะดีอยู่แล้ว แต่ความรู้สึกที่แตกต่างรถไฟฟ้าคันอื่นๆคือคันนี้ค่อนข้างจะมีความนุ่มนวลแล้วความ smooth เนี่ยพอสมควรนะเนี่ยเวลาเติมคันเร่งใช่ไหมฮะเนี่ยเวลาเราปล่อยคันเร่งเนี่ยมันแบบว่าไม่ได้ฮวบลงไปทีเดียวนะครับ มีความคล้ายกับรถเครื่องยนต์มากอยู่พอสมควรนะถ้าเทียบกับรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนะพวงมาลัยอะไรต่างๆช่วงล่างอะไรดีอยู่แล้วนะครับขับขี่อะไรเงี้ยโอเคเลย ความรู้สึกในการขับขี่รู้สึกว่าค่อนข้างจะว้าวกับรถคันนี้นะรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดไว้ในตอนแรกนะครับเนี่ย feeling อะไรต่างๆเนี่ยโอเคเลยนะการตอบสนองอะไรเงี้ยตอนแรกเหมือนพวงมาลัยจะเบานะแต่พอขับความเร็วสูงๆแล้วก็มั่นใจการเก็บเสียงลมอะไรต่างๆเนี่ยความเร็ว 120 อะไรเงี้ยก็ถือว่าเงียบนะครับเสียงลมอะไรเนี่ยถือว่าเข้าน้อยมาก เจอรอยต่อเส้นถนนก็ทำได้ดีเนาะเดี๋ยวมาลองโหมดอื่นกันบ้างนะเราลองปรับเป็นเนี่ยโหมดสปอร์ตเนี่ยจะมีเสียงด้วยลองเติมดูนี่นะฮะเนี่ยพอปรับเครื่องโหมดสปอร์ตนี่ก็ความเร้าใจก็มาเหมือนกันนะแต่ตอนแรกเป็นแบบโหมด normal อะไรอย่างเงี้ยก็จะ feel แบบนุ่มๆเนียนๆอะไรเงี้ยโอ้พอเปลี่ยนโหมดนี่ก็ดูโหดขึ้นมาเลยครับเนี่ยเทคโนโลยีอะไรมาเต็มนะคันนี้ต้องบอกตามตรงเนี่ยหัววิ่งทางไกลอะไรเงี้ยสบายเหมือนกันนะคันนี้เพราะว่าระยะทางการวิ่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าเคลมมาสูงนะครับในตัวเริ่มต้นก็ 500 แล้วถ้าเอาตัวท็อปที่เป็น long range เนี่ยก็ 600 นะครับ625 กิโลต่อการชาร์จ1ครั้งก็ถือเป็นระยะทางที่แบบสามารถเดินทางไกลได้จริงมีโหมด Eco ด้วยนะก็สามารถใช้งานได้เผื่อใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็คันนี้เนี่ยในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ Adaptive Cruise Control เนี่ยมีมาให้เนาะคือมันอยู่ที่ก้านเกียร์เราดึงลง1ทีนะตอนนี้ความเร็ว 99 นะฮะดึงลงล็อกความเร็วมาล็อกที่ 101 นะฮะเนี่ยผมก็ปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนะแล้วตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนก็มีเราดึงลงที่ก้านเกียร์2ทีนะฮะ อันนี้ก็คือทำงานควบคู่กันแล้ว แต่ว่าในเรื่องของการควบคุมรถให้อยู่ในเลนเนี่ยรู้สึกว่ามันยังสู้มือไปนิดนึงอ่ะอันนี้คือผมอยู่กลางเลนนะเนี่ยพวงมาลัยมันแบบดีดไปดีดมาเนี่ยตีไปตีกลับตลอดนะฮะ แต่ว่า Adaptive อะไรเงี้ยปกตินะฮะ ถ้าจะไม่ใช้ก็แตะเบรกนิดนึงนะฮะหนึ่งที ระบบทุกอย่างก็จะตัดไป ถ้าเราสามารถที่จะใช้คันเร่งได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าโดยภาพรวมเนี่ยการขับขี่อะไรเงี้ยโอเคเลย อัตราเร่งดี ราคาอะไรเงี้ยน่าจะสู้กับคู่แข่งได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เนี่ยที่น่าสนใจ น่าจับตามองนะ ในเรื่องของยอดขายอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่า จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะสำหรับตัว XPENG G6 คันนี้นะฮะ มาครับมาสรุปภาพรวมกันหน่อยนะครับ หลังจากได้ลองขับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยพยายามจะให้เห็นถึงฟังก์ชันของตัวรถว่ามีจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยที่น่าสนใจบ้างในรถคันนี้ รวมถึงการขับขี่อะไรเงี้ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนาะ feeling อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยอาจจะมีแค่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับในเรื่องของการควบคุมรถให้อยู่ในเลนอะไรเงี้ยที่ยังรู้สึกว่ามันตึงมือไปนิดนึงนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นออปชันก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจัดเต็มนะครับสำหรับตัวนี้ยิ่งเป็นการออกแบบตัวถังของเขาด้วยนะที่เรียกว่า Cell Integrate Body นะครับก็คือให้แบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ในตัวรถเลยนะมันจะไม่เหมือนแบตห้อยที่แบบห้อยลงมานะเหมือนในบางรุ่นเนี่ยที่เขาจะใช้กัน แบบนี้ก็จะได้ในเรื่องคุณภาพที่สูงกว่านะครับเพราะว่าก็ใช้ต้นทุนในการทำอะไรเงี้ยที่มากกว่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยทุกคนเนี่ยได้เข้าใจในรถคันนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปรีวิวรถรุ่นอะไรกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย